Baby oil มีดีกว่าแค่ทาผิว ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ 1. ใช้แทน Makeup Remover ในเวลาฉุกเฉินใช้ baby oil ชุบกับสำลีเช็ดเครื่องสำอางออกไปได้ 2. ใช้เติมความชุ่มชื้นให้ริมฝีปาก ใช้ baby oil นวดริมฝีปากสักครู่ แล้วใช้สำลีชุบน้ำอุ่นเช็ดออก จะช่วยให้ปากเรานุ่มขึ้นค่ะ 3. ใช้หมักผม หยด baby oil บนสำลีแผ่น ค่อยๆ ซับเบาๆที่ปลายผมบำรุงผมให้นุ่มเงางาม 4. ใช้สครับผิวผสมเกลือหรือว่าน้ำตาลนำมาสครับผิวทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วล้างออก ช่วยให้ความชุ่มชื้น ผิวเนียนนุ่มไม่แห้งกร้าน 5. ช่วยบำรุงเล็บมือเล็บเท้า คุณสมบัติให้ความชุ่มชื้นช่วยบำรุงเล็บและผิวแห้งบริเวณขอบเล็บได้นะคะ 6. ช่วยบำรุงส้นเท้าแตกทา baby oil แล้วใส่ถุงเท้านอน จะช่วยบำรุงให้ดีขึ้นค่ะ 7. ใช้ทาผิวก่อนโกนขน ช่วยลดแรงเสียดสีทำให้โกนง่ายไม่บาดผิวค่ะ 8. ใช้บำรุงผิวใต้ตานวดประมาณ 1-2 นาที แล้วใช้สำลีซับออก 9. ใช้แทนครีมแก้ผิวแตกลาย หลังจากอาบน้ำนวดบริเวณที่เกิดผิวแตกลาย ช่วยบำรุงผิวให้บรรเทาลงได้ และ 10 ใช้ผสมกับเมคอัพให้ผิว glow ผสม baby oil กับรองพื้น แถมยังได้บำรุงผิวไปในตัวด้วยค่ะ ใช้ baby oil แบบไหนกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ